สิ้นสุดการรอคอยยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดเงินหมื่นพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาท 16 มิถุนายนนี้เตรียมเฮทั่วประเทศค่ะในส่วนของการจ่ายเงินธกส.โอนตรงช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาใครบ้างจะได้รับสิข้าวนาปรังข้าวนาปีฟังด่วนเลยค่ะคุณผู้ชมเงินไร่ละ 1,000 บาทสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยกันมาอย่างต่อเนื่องหรือว่าเงินหมื่นพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่เกิน10ไร่ต่อครัวเรือนค่ะล่าสุดนะคะมีการแจ้งข่าวดีจากคุณปราโมทย์เจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยแจ้งข่าวดีเงินไร่ละ 1,000 บาทเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังคณะกรรมการด้านการตลาดนะคะคุณผู้ชมนัดประชุม 16 มิถุนายน 2568 นี้ค่ะโดยคุณปราโมทย์เจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยนะคะมีการเปิดเผยข้อมูลว่าได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยถึงมาตรการในการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่สำหรับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปรังเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งล่าสุดค่ะในวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ที่จะถึงนี้จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่ 2/2568 โดยจะมีคุณพิชัยนฤทธพันธ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานค่ะและจะมีการประชุมในเวลา 13:30 น.ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะคุณผู้ชมซึ่งทั้งนี้นะคะในวาระดังกล่าวจะมีการแจ้งวาระทั้งหมด 5 วาระด้วยกันค่ะซึ่งในส่วนของวาระที่ 4 เรื่องของการพิจารณายติว่าด้วยเรื่องแนวทางในการช่วยเหลือแก้ปัญหาสำหรับราคาข้าวตกต่ำมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรว่าเป็นมาตรการไหนออกมาและผลผลิตเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีด้วยนะคะปีการผลิต 2568/69 มีผลผลิตเท่าไหร่และจะให้ทางกระทรวงพาณิชย์วางแผนทางด้านการตลาดอย่างไรรวมไปถึงการขยายผลมาตรการในการช่วยเหลือเดิมจากปีก่อนนะคะอาทิเช่นโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวนะคะโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวไทยในการเก็บสต็อกโดยทั้งสองโครงการจะเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้เสริมสภาพคล่องในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยโดยในการรักษานะคะเก็บสต็อกชดเชยแล้วก็เสียโอกาสในการรักษาข้าวด้วยซึ่งทั้งนี้นะคะจะส่งผลให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาสามารถจำหน่ายข้าวได้ในราคาที่เป็นธรรมส่วนไร่ละ 1,000 บาทก็ต้องรอติดตามว่ามีมาตรการนี้เข้าไปในส่วนของการประชุมนบข.ไร่ละ 1,000 บาทหรือไม่ซึ่งคุณปราโมทย์เจริญศิลป์ก็กล่าวว่านะคะอยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนผ่านทางทุกช่องทางว่าทางสมาคมชาวนาไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะในการรับเรื่องร้องทุกข์พี่น้องเกษตรกรชาวนาถ้าหากพี่น้องเกษตรกรชาวนามีปัญหาสามารถแจ้งเรื่องเข้าไปที่ทางสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยได้เลยนะคะโดยเฉพาะเงินไร่ละ 1,000 บาทนาปรังนี่ค่ะรัฐบาลเร่งที่จะหารือในวันที่ 16 มิถุนายน